สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2นะคะคือช่วงของการ present งานค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะคะ <coughs> เราได้ทำการปรุงอาหารที่เราเรียกว่าแกงคั่วอะไรสักอย่างแล้วก็มีกุ้งทอดนะคะเป็นกุ้งแห้งที่เราตากแห้งเองที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอทอดออกมาแล้วมันก็จะมีรูปร่างแบบนี้ เป็นหดๆจริงๆอยากจะทอดให้มันกรอบกว่านี้นะคะแต่กลัวมันไหม้ อร่อย อันนี้กระจาดหมักสมอนะคะ เพราะว่าต้องระบายท้อง รู้สึกว่าตั้งแต่เมื่อวานเรายังไม่ได้มีการขับของเสียออกเลย เนื่องจากกินเยอะมากๆตอนกลางวันก็ยังเหลือปลานึ่งอยู่ไม่รู้บูดหรือเปล่า นี่นะคะ กินให้หมด อันนี้ปล่อยไว้ก่อนเพราะว่าเรากินตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่คือแกงคั่วนะคะ แกงคั่วที่เราดู ใน YouTube ซึ่งไม่มีความคล้ายคลึงเลยเป็นแกงคั่ว ใส่กล้วยน้ำว้าดิบไม่เชิงดิบมาเป็นกล้วยกึ่งสุกกึ่งดิบคือกล้วยห่าง นะคะลักษณะมันก็จะมีความข้นหนืดนิดหน่อยเราใส่เนื้อสัตว์ที่เป็นหมูสามชั้นแล้วว่ามันน่าจะเข้ากัน กลิ่นแบบ ดมกลิ่นก่อน กลิ่นน้ำปลาหึ่งมาก เป็นลักษณะอาหารแบบบ้านๆนะคะเนื่องจากเป็นเศษเป็นกากใยเต็มไปหมดเลย รสชาติเผ็ด รู้สึกว่ากล้วยมันอร่อยมากเลยนะคะมันมีความหนึบๆดึงๆมันมีความหวานนิดหน่อย มันไม่ได้ฝาดเหมือนที่เรา imagine นะคะ ลองกินพร้อมกับหมูสามชั้นหรือว่าเนื้อสัตว์ก่อน น้ำแกงเข้มข้นมาก เหมือนอาหารขี้เหล้าเลย ดมกลิ่นก่อนนะคะ จริงๆแกงแต่กล้วยเปล่าๆมันก็อร่อยนะ Perfect.
เรามีความรู้สึกว่า ต้องกินกับผักแหนมผักสด เยอะๆนะคะจริงๆผักเราหลายวันมากแล้ว ต้องกินกับหมักสมอเนี่ยซึ่งมันไม่เข้ากันแต่ต้องกินสมอเนื่องจากยังไม่ระบายท้อง แล้วก็ยังไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยนะคะ ตอนนี้อาหารอยู่ในร่างกายค่อนข้างที่จะเยอะ ตอนกลางวันก็ทานข้าวเยอะประมาณหนึ่งนะคะ กลับบ้านก็ยังทานข้าวเยอะอีก วันนี้เราทำการไลฟ์สดแท็กกับ คุณแม่นะคะ คุณแม่น่าจะนอนหลับแล้วแหละ แต่แท็กไปอย่างนั้นแหละ ตื่นเช้ามาเขาจะได้ดูเขาจะได้เห็นว่า ฉันกินข้าวเย็น ฉันไม่ได้ลดความอ้วนเหมือนสภาพผอมของฉัน จริงๆแล้วที่พกตะกร้าพกอันนี้นะครับไปทำงานทุกวัน เพิ่งพกได้ประมาณ3วัน ที่พกไปเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าควบคุมน้ำหนัก หรือว่าควบคุมอาหารนะครับแต่แค่อยากลอง เปลี่ยนแปลงวิธีการกินบ้างเป็นอาหารที่ปรุงเอง ถามว่ามันดีเลิศไหม มันอาจจะดีประมาณหนึ่งแต่มันก็ยังเป็นอาหารแช่แข็งแช่เย็นเพราะว่ามันไม่ได้ทำสดใหม่ แน่นอนว่าตื่นมาคงไม่ทันนะคะเอาไปเวฟเอา ทุกอย่างที่เราทำอย่างเช่นแกงคั่วเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเนี่ยจะให้ดู เต็มไปหมดเลยทั้งที่เราอยู่คนเดียวและเดี๋ยวสักพักเราก็จะต้มไข่ เก็บไว้สักครึ่งแผงเพราะมิฉะนั้นเราก็จะกินไม่ทันเหมือนเดิม อาหารของเราก็ยังคงคอนเซ็ปต์ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ อันนี้ใส่แค่น้ำตาลปี๊บใส่เกลือแล้วก็กะปิ ผงชูรสน่าจะอยู่ในกะปิอยู่แล้วแหละ แกงคั่วมีลักษณะคล้ายๆกับอาหารใต้นะคะเราว่า มันต้องกินกับผักสดเยอะๆเหมือนที่เราบอก เมื่อตอนกลางวันก็กินข้าวแค่ก้อนเดียวอันนี้ก็กินข้าวครึ่งหนึ่ง อันนี้ซื้อมาจากโรงอาหาร นะคะ เพราะว่าข้างนอกมันแพง15 บาทอยู่โรงอาหารถุงละ10 บาท เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ กินปลาดีกว่าเสียดาย ไม่อยากทิ้ง แต่ว่าปลาก้างเยอะ ดูน้ำแกงแบบหนืดมาก เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะมันน่าจะเหนียวมาจากตัวกล้วยหรือเปล่า กินน้ำปลาฉุนมาก อร่อย ช่วงนี้มีความสุขกับการรับประทานอาหารนะคะ แต่จะมีความทุกข์กับ environment รอบข้าง เนื่องจากบางทีก็ รู้ไม่เท่าทันจิตใจ ก็เลยมีการ แสดง อารมณ์มีสีหน้าท่าทางแปลกประหลาดออกไปบ้างอย่างเมื่อวาน แต่คือเรื่องมันผ่านไปแล้ว อันนี้มีแต่กล้วยนะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ